สวัสดีครับ ผมนายภูริณัฐ เงินทะนงค์ ทบหนึ่งเลขที่สิบสองนะครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจรพันวิ equation นะครับ
เดี๋ยวไปถึงหน้างาน
เรามาเริ่มต่อจ่ายไฟจากตัว ตัวอะไรเนาะ L เข้า แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง เข้า แอล หนึ่ง แล้วก็อีกเส้นหนึ่งครับ neutral
ใช่งั้นก็ต้องดูก็ต้องดูดิ
เอามาครับเราจะทำการต่อตัวแผงเข้ากับมอเตอร์นะครับ เพื่อไปสั่งการมอเตอร์ให้หมุน
เหี้ย
เค ส สองเข้า วี หนึ่งครับ และสุดท้ายก็ พี เอส สาม เสามเข้า ดับเบิลยู หนึ่ง ตับกันเลยตับกัน เราจะทำการต่อมอเตอร์แบบ star นะครับ V V สองเข้า U หนึ่ง แล้วก็
สำคัญนะเพื่อน
U หนึ่ง เข้า ดับเบิลยู สอง นะครับ
เออ อย่างนี้ต้องลาออก
ต่อมา M ต่อเข้ากับมอเตอร์
ได้โอ้พี่เคยลาออก
เอามานะครับ เสร็จแล้วเราเริ่มจ่ายไฟ
ไม่ทาง
เปิด on breaker โอเคครับ เฮ้ย
ลาที่ง่าย
เปิดสวิตช์ on breaker นะครับ แล้วก็มาปรับที่ display เพื่อให้ไปปรับช่องไหน ผมจะทำการให้ มอเตอร์หมุนนะครับ ปรับความถี่ ให้เป็นบวกนะครับ ผมจะให้มอเตอร์หมุนไปทางขวานะครับ ผมจะเริ่มการปรับความถี่เพื่อให้มอเตอร์หมุน ไปด้านหนึ่งนะครับ คืออันนี้ ปรับให้เลขเป็นค่าบวกมอเตอร์จะหมุนไปทางขวานะครับ ดูจากทางด้านแกนมอเตอร์ มอเตอร์จะหมุนไปทางด้านขวา แล้วก็ ปรับไปที่ค่าเป็นลบนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ นี่ค่าเป็นเครื่องหมายลบนะครับ มอเตอร์ก็จะทำการกลับมาหมุนไปอีกด้านหนึ่งครับ ด้านซ้าย หมุนทวนเข็ม ครับ